บ่บ่ให้เขากล้อง
ผู้ใดก็บอกว่าไป ปุ๋ยกี่ กี่ นี่คือหยัง
อายายกูเฮ็ดหยังเนี่ย
ขูดเกี่ยว เฮ็ดกะทิ
ครูข้อเฮ็ดหยัง
ขูดเฮ็ดกะทิ
เฮ็ดใส่ข้าวหัวงอกเป็นตาแซ่บเนาะ
โอ้ยบอกข้าวแก่ปานนี้
ติเขาเฝ้าแก้ติ
อืม
<laughs> เนี่ย มึงย้ายขูดเปล่า ทาขูดไหม <laughs> แจ๋ว
แล้วขูดก็ติดเจ้าขูดกับข้าวมาขูดก็ได้แต่ เมื่อวานบางนั่นคือมานั่หามันอยู่
เอาขูดขูดยาย เออแข็งแรงยายแปดสิบเท่าไรได้ยายปีเนี่ย
ฮะ
แปดสิบเท่าไรแล้ว
เนี่ย
แต่คิดว่าแต่คิดว่า
ยายแปดสิบยังแข็งแรงขูดพออยู่
เขาขูดก็มาติดขูดให้
แม่นหยังเนอะนี่แม่
ไปใส่
เขาเล่นกันตั้งที่แบบ
ไป ไป
เป็นหยังก็ว่า
ขูดยายขูดเร็วเร็วเร็ว
มันต้องไปไว้ยังดิ ไป
อ่ะบ๊ายบายขอบคุณผู้รับชมนะเดี๋ยวไปลง YouTube เลยนี่ ดารา